เนาะ นะครับ เนี่ยเหมาะสำหรับเราไปทอดกรอบเนาะ ทอดกระเทียมขึ้นจานร้านอาหาร ร้านอาหารก็อยู่ประมาณสัก ห้าตัว นะครับเนี่ยห้าตัวห้าตัวนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับร้านอาหารเนาะเนี่ยครับเนี่ยขายดีมากเลยนะครับ นี่เลยตัวเนี้ยเนื้อเขาจะออกหอมและอร่อย นะครับเนาะ ก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับ ผมจะอัปเดตปลาทุกวันนะครับเนาะว่าวันนี้เรามีปลาอะไรเข้าบ้าง สวัสดีครับผมร้านสถานีปลาสดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวปลา นะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นก็ขอนะครับกด ช่วยกดติดตามให้ผมนะกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็กับบรรยากาศนะครับตอนเช้าๆเนาะเวลา แปดโมงครึ่งนะครับเนาะอันนี้บรรยากาศร้านนะครับบรรยากาศร้าน ร้านสถานีปลาสดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเส้นนี้ที่ผมบอกนะครับก็คือมาจากเชียงรายเนาะ ที่ผมชี้เนี่ยนะครับ สังเกตขวามือนะครับจะมีเต็นท์สีชมพูแล้วก็ป้ายร้านสถานีปลาสด นะครับตอนนี้เส้นนี้มันจะออกสนามบิน นะครับอ่ะเส้นนี้นะครับ มาจากเชียงของเนาะแต่ถ้าเราไปเส้นนี้นะครับมันจะเจอสามแยกไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเข้าเชียงแสนถ้าตรงไปจะเข้าเชียงของ ก็ลงจากสะพานมานะครับเนาะถ้ามาจากเส้นมาจากเชียงของนะครับลงสะพานมาก็ อยู่ทางซ้ายมือนะครับเต็นท์สีชมพูนะครับร้านสถานีปลาสด เดี๋ยวผมพาไปดูปลานะครับวันนี้เนาะ ใครสนใจนะครับผ่านไปผ่านมาแวะมาดู ปลาที่ร้านสถานีปลาสดได้ นะครับ เปิดเราขายทุกวันนะครับเปิดทุกวัน นะครับกับบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้จะมีปลากายนะครับ ปลากายนะครับเนี่ยปลากายเข้ามาส่งนะครับเนาะเป็นปลากายแม่น้ำนะครับ อันนี้ปลากายได้หนึ่งตัวนะครับ ตัวเนี้ยเราเอาไปขูดเราเอาไปทำพวกทอดมันปลากายไปทำลาบนะครับ ตัวเนี้ยเนื้อเขาจะออกหอมและอร่อย นะครับเนาะ ก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับ ผมจะอัปเดตปลาทุกวันนะครับเนาะว่าวันนี้เรามีปลาอะไรเข้าบ้าง นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ประมาณโลกว่านะครับประมาณโลครึ่ง นี่นะครับนี่ปลากายเนาะ นะครับ สวยงามมากเนาะ นี่ปลาน้ำโขงนะครับ นี่ อ่านะครับดูตัวนี้ครับ นี่ อันนี้ปลาเนื้ออ่อน นะครับ หรือแถวนี้เขาเรียกว่าปลา ปลาหวานนะครับ คือปลาหวานตรงเนี้ยนี่นะครับ เนื้อเขาตรงนี้นะครับ จะไม่มี อ่าพวก ไอ้ กั้งนะครับเนาะ ไม่มีพวกกั้งพวกอะไรนะครับ มันจะเป็นเนื้อเขาจะเป็นเนื้อละเอียดเนาะ นะครับ เนี่ยเหมาะสำหรับเราเอาไปทอดกรอบเนาะ ทอดกระเทียมขึ้นจานร้านอาหาร ร้านอาหารก็อยู่ประมาณสัก ห้าตัว นะครับ เนี่ยห้าตัว ห้าตัวนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ร้านอาหารเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยขายดีมากเลยนะครับ นี่เลย แต่ตัวนี้จะเป็นปลากด นี่นะครับ ปลากดเนาะ นี่ นะครับ นี่เป็นปลาเนื้ออ่อนหรือปลาหวาน อันนี้จะเป็นนี่นะครับ เนี่ยจะเป็นปลายอน หรือปลาสังควาสนะครับ ปลายอนแม่น้ำเนาะ เนี่ยครับ ปลายอน ตัวนี้อร่อยมากนะครับ เนื้อเขาจะออกมันๆเนาะ มันๆเราเอาไปทอดกระเทียมเอาไปอบไป ย่างเนี่ยอร่อย นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นปลายอนหรือปลาสังควาสนะครับ ตัวนี้ใส่เบ็ดนะครับ เดี๋ยวถ้าผมถ้าผมได้ไปเนาะแม่น้ำเดี๋ยวผมจะถ่ายวิธี นะครับ การใส่เบ็ดให้ดู เพราะว่าพวกนี้มันต้องใช้เหยื่อนะครับ เหยื่อพวก รถด่วนอย่างเงี้ย นะครับ รถด่วนก็แพงมากนะครับ รถด่วนก็ประมาณ โลนึงเดี๋ยวนี้ก็ประมาณโลละพันหรือว่าเจ็ดแปดร้อยประมาณเนี้ยครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะเนี่ยครับ ใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะมาดูนะครับ เนี่ยปลาเนื้ออ่อน นะครับ แล้วก็ผมฝากร้านด้วยนะครับเนาะ ใครสนใจนะครับ แวะมาดูที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ ปลาเราขึ้นทุกวันมีทุกวันนะครับ มีปลายอน มีปลาหวาน หรือปลาเนื้ออ่อนเงี้ย ปลากด ปลา หลาด ปลาหลดนะครับ เนาะ มีปลาหลด นะครับ มีปลาหลดด้วยนะครับ นี่เป็นปลา พวกปลาเนื้ออ่อนเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ นี่ปลาหวาน เห็นนะครับ ปลาหวาน นี่ปลายอน เห็นไหมครับ นี่เลย อ่า เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นปลาหลด นะครับ ผมให้ดูปลาหลดเนาะ นี่นะครับ นี่จะเป็นปลาหลด นี่ นะครับ ปลาหลดนี่เราเอาไปนึ่งเนาะ ไปนึ่งไปทอดกระเทียมไป ทำแกงนะครับ แกงส้มอย่างเงี้ยอร่อย พวกปลาหลดปลาอะไรนะครับ นี่เป็นปลาหลดเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูครับ ที่ร้านสถานีปลาสดเราได้ นะครับ เปิดขายทุกวัน นะครับเนาะ เปิดขายทุกวันเลย นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในตู้เนาะ อ่า นี่นะครับ ตู้นี้วันนี้มีปลาค้าวนะครับ ปลาค้าว เห็นไหมครับ ปลาค้าว อันนี้เป็นปลากดเนาะ ปลากดใหญ่นะครับ ปลากด นี่เลยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ อ่า นี่เป็นปลาค้าวนะครับ ปลาค้าวตัวนี้ประมาณสามโลนะครับ เนี่ยใหญ่ใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่เลยนะครับ ค้าวเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูนะครับ ที่ร้านเนาะ ที่ร้านสถานีปลาสดได้นะครับ เราขายทุกวันนะครับเนาะ เปิดทุกวัน ก็ฝากกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ นี่เลยครับ ต้องแวะมาดูนะครับ ต้องมาดูที่ร้านสถานีปลาสดนะครับ ต้องมาดูได้เลยนะครับ มาชมมาในร้านเราได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศน้ำกกนะครับเนาะ ผมพาไปดู อ่า นี่ครับ ต้องแวะมาดูนะครับ เรามีทุกวันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่กับบรรยากาศหลังร้านนะครับ แบบธรรมชาตินะครับ คือตรงนี้นะครับในที่ผมชี้เนี่ยเนี่ยที่เขาเขาดักพวกปลาเนื้ออ่อนปลาหวานปลากระทิงนะครับ เนี่ยเส้นเนี้ยแม่น้ำเส้นเนี้ยมันจะมาจากเชียงรายนะครับ ไหลลงมาแล้วก็ออกไปน้ำโขงนะครับ เนี่ยครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติเนาะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูธรรมชาติได้นะครับ ผมว่าโซนตรงเนี้ยเราเอาไปตั้งแคมป์เนาะย่างปลาต้มยำนะครับเนาะไปนั่งชิลๆอย่างนี้นะครับ มาตั้งแคมป์เนี่ยผมว่าโอเคนะครับเนาะอ่านะครับนี่วัวเนาะนี่วัวพ่อเนาะนะครับ นี่กับบรรยากาศนะครับ นี่เลย คือน้ำกกตรงนู้นน่ะแม่น้ำตรงนู้นนะครับนะครับอันนู้นน่ะจะไหลมาจากเชียงรายนะครับ มาจากเชียงรายเนาะก็นี่นะครับดูบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆนะครับ ก็แวะมาดูนะครับ แวะมาดูที่ร้านเราได้ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ห้างคนหาปลา นี่เดี๋ยวผมให้ซูมให้ดูเนี่ยครับ นี่ครับ นี่คนหาปลาหนึ่งคนหาปลาสองอยู่นู่น เนี่ยครับ คนหาปลา เขาจะทำกระต๊อบครับ เขาจะทำกระต๊อบตรงนี้เลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ วิถีนะครับ วิถีหาปลาเนาะนี่เลยนะครับ การหาปลายังไงนะครับขุดเหยื่อยังไง เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็ผมฝากร้านสถานีปลาสดด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ